พรรคภูมิใจไทยมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเราไม่ร่วมพิจารณาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ประชุมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ครับมันยังมีความ ขัดแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญปี หกสี่ นะครับต้อง ทำการถาม ประชามติจากพี่น้องประชาชนก่อนพรรคภูมิใจไทยไม่สามารถที่จะไปรับความเสี่ยงนั้นได้เพราะว่าเรามี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งพี่น้องประชาชน ได้เลือกให้พวกเราเข้ามาทำงานให้กับพวกท่าน นะครับ ถึงเจ็ดสิบเอ็ดคน เราไม่ได้ขวางการแก้รัฐธรรมนูญเราต้องการแก้รัฐธรรมนูญโดยที่ ถูกต้องตามบทบัญญัติเราไม่ต้องการทำผิดกฎหมาย เราจะเป็นแพะหรือเป็นอะไรเราเราไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับเรารู้สึกว่า เรามั่นใจว่าตรงนี้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องของพรรคแต่ละพรรคซึ่งแต่ละพรรคก็มีแนวทางของตัวเองพรรคภูมิใจไทยเคยเสนอกฎหมายกัญชาเข้าไป พรรคอื่นก็ไม่เห็นด้วยเราก็ไม่เห็นโวยวายอะไรเราก็รับสภาพไป